จะเป็นจริงเหรอ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ พบกันกับสไลม์โนกาว ทุกคนอยากให้ทำกันเยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้ทำสไลม์โนกาวเนาะวันนี้เลยนะคะซันไลต์กับเกลือ จะเป็นสไลม์โนกาวหรือเปล่าถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะคลิปฝรั่งทำเยอะมากเลยเนาะมา คนไทยก็ทำค่ะ เราจะเทน้ำยาล้างจานนะคะ ลงไปให้หมดหนึ่งขวดเลยนะคะ แล้วก็ทำการเอาช้อนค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 นอย่างนี้คนทำไมถูกไหม <laughs> คนแล้วเป็นเลยไหมอ่าเหมือนจะเป็นเลยทุกคนนี่ คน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 เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรก่อนพี่วานี่คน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 แล้วเขาก็จะค่อยๆหยิบเกลือใส่ลงไปนะ เกลือจริงๆนะไม่ติ้งหนัง นี่ใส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 ่แบบนี้ ใส่ใส่ใส่แบบนี้ แล้วก็คนเลย ไหนดูซิ ยังไม่เห็นเป็นเลยอ่ะเดี๋ยวลงไปอีกนิดนึงอ่าแล้วก็คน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 นะ วิเริ่มหนืดขึ้นมาทุกคนดู เฮ้ย เฮ้ย เริ่มหนืดทุกคน เดี๋ยวเราต้องลองใส่เกลืออีกนะ โอเคคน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  ใส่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 อ่า คน เฮ้ย จะเป็นจริงเหรอเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันจะเป็นเลยทุกคน โอ้ ถ้าเป็นนี่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมทุกคน โอ้ คนไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ฟองฟอดมากๆเลยค่ะตอนนี้ ยิ่งคนก็ยิ่งเป็นทุกคน ยิ่งคนก็ยิ่งเป็น โอ้ เฮ้ยทำแล้วเป็นจริงด้วยใส่เกลือแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้เอาไว้ทำกับข้าว <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ ใส่แค่น้ำยาล้างจานกับเกลือจริงๆหรอโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยทำได้ไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ฉีกทุกกฎ ไม่จริงอ่ะ ทุกคนป้าพาหลอกแน่เลย <laughs> ทุกคนเห็นไหมเขาอาจจะตัดต่อก็ได้ อาจจะก็ได้นะอุ้ย ดูดิดูดิสไลม์โนกาว อุ้ย เฮ้ยมันก็ติดมืออยู่นะก็ติดมืออยู่นิดๆอ่ะ เราใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปนิดนึงไหมเผื่อเขาจะแบบเออไม่ไม่ติดมืออะไรเงี้ย อ่ะ ใส่ใส่นิดนึง โอ้พอใส่น้ำยาทำสไลม์แล้วเป็นเลยเห็นปะ โอ้เซอร์ไพรส์
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a
นี่ทุกคนสไลม์โนกาวอันดีอันเดิมของเรา โอ้ถึงว่าทุกคนอยากดูนะคะ แบบนี้นี่เอง มีใครเชื่อบ้างคะว่า ทำแล้วเป็นจริงๆ Papapha ไม่ได้หลอกกดไลค์เดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอเค แล้วมีใครไม่เชื่อบ้างคะว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เหมือนหนูเคยทดลองแล้วนะ ให้กด subscribe เลยค่ะ <laughs> อันนี้หลอกคนดูละ อันนี้หลอกให้คนดูกดนะคะ ความเป็นจริงก็คือ หลอกนั่นเอง <laughs> หลอกใช่ไหมพี่พาคิดอยู่ตั้งนานว่าเขาทำยังไง เราก็พยายามดูว่าเขาตัดต่อหรือเปล่า เขาเอาอันนั้นไปใส่อันนี้หรือเปล่า แล้วเขาใส่น้ำยาตอนไหนเขาก็ใส่แค่เกลือทำไมมันขึ้น นี่ไง ลองทำแล้วทุกคนยังเชื่อเลยนึกออกใช่ปะอ่ะ แล้ว Papapha ทำยังไงรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะบอกความจริงท้ายคลิป เดี๋ยวมี เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ด้วยเนาะ รู้สึกว่าเนื้อดีเหลือเกินวันนี้นะ นั่นก็คือ Papapha ไปซื้อน้ำยาซันไลต์มาขวดนึงขวดเล็กที่เซเว่นใช่ไหม เอาน้ำยาซันไลต์เนี่ยไปเทใส่ขวดใหญ่ที่ล้างจาน แล้วก็จะเหลือก้นๆเองเพื่อให้เขาแบบมีกลิ่นมีสีนิดนึงเนาะ แล้วก็เอากาวใส่ใส่ลงไปทุกคนเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็หยดสีเหลืองลงไป สีเหลืองไข่นะ ให้มันดูเป็นเหมือนแบบแบบเนี้ยเออ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะไม่ทำอะไรเลย มันเป็นกาวใสไงในขวดสไลด์แค่นั้นเองเนื้ออกปะและน้ำยาเนี่ย Papapha ก็จะหยอดตอนที่เหมือนตอนใส่เกลือน่ะ ทุกคนจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันเป็นน้ำแต่อาจจะมีคนอาจจะมองเห็นก็ได้นะนี่นี่นี่ฝาน้ำยายังอยู่เลยนี่ขวดน้ำยา ก็คือหยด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 ลงไป ให้ให้ให้เหมือนกับว่าไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ จริงๆนะยิ่งใส่เกลือยิ่งทำให้สลามเหลวนะทุกคน เพราะฉะนั้นความเป็นจริงก็คือทำไม่ได้นะคะ ใครดูไม่จบคลิปต้องขอโทษด้วยนะคะ อาพี่พานานๆจะแกงหม้อใหญ่ให้กินนะคะ ก็ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสองอันนี้นะ ยังไงก็ทำไม่เป็นนะทุกคนหมดหวังนะคะ น้ำตารินค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้เอาอะไรมาหลอกอีก เอ้ย อยากให้เอาอะไรมาสอนอีกก็คอมเมนต์ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ